มาถึงแล้วนะครับคู่เอกของ
เรศครับสำหรับ supervisor ครับสักขีพยานในครั้งนี้ครับก็เป็นนายโอมปักจักร
มาดูฟอร์มชายน้อยนะครับ มาดู
ประสบการณ์โชคโชนแล้วครับนักชกรายนี้ครับ
ไบรอันนี่เคยไปชนะที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
นี่ครับไม่ได้กลัวเลยครับและอันเลโบโทเนียครับ
โอ้โห
ไม่กลัวครับแม่อยากจะได้เข็มขัดเส้นนี้ครับโอ้โห ต่อยซ้ายหลุดไปครับโทเนียนี่อย่างที่เห็นครับ ประสบการณ์เป็นดาวรุ่งเป็นขวัญใจแฟนมวยและเป็นว่าที่แชมป์โลกที่แฟนมวยยกให้เป็นแบบนั้นนี่มา
ของเขาเดินค้ำเข้ามาอย่างเดียว
ต้องดูครับจังหวะแบบนี้นี่ต้องระวังเก่าครับจังหวะต่อยจังหวะพเดศึกเขามีนาทีทองครับดูครับ ตัวนี้อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆแล้วครับ
โอ้โหกระโดดต่อยเลยครับ
นี่ครับขวาทิ่มไปตรงๆครับกระโดดมานี่ไม่ต้องโดดกลับครับชายน้อยบอกไปเรื่อยออกมาหน้าแล้วเริ่มอึดอัดแล้วครับดูครับโอ้ย
โอ้ ย ต่อยเชือกไปแล้ว
โอ้ยนี่ครับซ้ายลำตัว ต้องดื่มเอ็มเกลือแร่ครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแลบจำกัดมาซาบามพาราแคปครับและขอบคุณบริษัท โอ้ยซ้ายเต็มๆครับโอ้โหหน้าสะบัดเลย ต้องสวมหมวกกันน็อกแล้วครับไบรอัน โอ้โหดูครับโดนเต็มๆแต่ว่ายังไม่มีอาการคุณสายชัย โอ้โหโดนขวาอีกแล้วครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วแบบนี้ นี่ชายน้อยบอกขนมเลยครับ ต่อยครับ
อย่างเดียวเลย
ดูครับเอาเดินขู่ชายน้อยขู่รุ่นน้องแล้วรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ก็ต้องเหนื่อยแล้วครับ
โอ้ย อ้าวโดน
เอา นี่ครับ
โอ้โห
นี่คือทรงของเขาครับไม่ต้องสงสัยไม่ต้องตกใจครับฉายาไอ้หนุ่มหมัดเมานี่แหละครับมาจากที่มาตรงนี้แหละครับ
ก็คือเมาเข้ามา
นี่แหละครับ ไปเรื่อยๆเฉยๆครับแต่ว่าอันตรายทุกวินาทีแต่ว่าจังหวะนี้ชายน้อยจะปิดเกมหรือเปล่าครับดูครับสายค้ำขวาทิ่มไปสายค้ำได้ไหม โอ้โหดูครับไบรอันยังโต้อยู่แต่ว่าแหมจังหวะโดนก็มีอาการคุณสายชัย
โอ้โห
สัญญาณภาพแบบนี้ครับเข็มขัดเส้นนี้นี่
โอ้โห สายดอกนี้
น่าจะมองกรรมการเลยครับมองกรรมการแล้วครับไม่รอดแน่ครับแบบนี้รอดไม่รอดชุดใหญ่ๆใส่เข้าไปค้ำแล้วต่อยยังไงโอ้โหต้องระวังหมัดเคลี้ยงควายหมัดเคลี้ยงควายมาแล้วครับไม่แต่ว่าชายน้อยนี่นิ่งมากครับเอาดักจังหวะสองทิ่มขวาตรง
โอ้โห อ้าว
กระแทก
ไบรอันทิ้งทั้งไหลแล้วก็เสียศูนย์โอ้โห
พักสักครู่ครับเดี๋ยวมามันกันต่อเกลือแร่ครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินครับขอบคุณห้างขายยาตราเสือ 11ยัง
วุ่นวาย
จับได้แบบนี้ทรงอย่างนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ แต่ว่า พอโดนหนักๆโอ้ย
โอ้ย
ขวาหน้าหงายไม่ไหวแล้วครับหล่นเลย โอ้โห ต้องนับแล้วครับกรรมการธนวัฒน์วงศาสาร5 6โอ้ดูไบรอันนี่ไม่ยอมน้องสายชัย
แต่จะรอดไหมชุดงาน
ดูครับเหลือบมองทีมงานเอายังไงดีถ้าโดนน็อกไฟนี้แก๊ปจะว่ายังไงชายน้อยไม่สนใจแล้วครับใส่เข้าไปสายค้ำแล้วขวาทิ่มตบเข้าไปทุบเข้าไปเอาดูครับไหวไม่ไหวรอดไหมโอ้ยขวาสวนมา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพวกขวาน่ากลัวครับสายชัย
ชายน้อยรออยู่แล้วอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเอาฮุกซ้าย
ทิ่มท้องท้องเอา ล่างสลับบนบนเข้าไปเรียบร้อยครับจบเกมครับ
โอ้ย
กรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับโบกมือยุติการชกครับพร้อมกับผ้าขาวทีมงานที่โยนขึ้นมาครับขอยอมครับ โอ้ดุมากครับโหดจริงๆครับชายน้อยไฟนี้ครับ
มาดูว่า ปิดฉากยังไงนะครับ นี่ก็โดนหมัดนี้ก็ทำท่าแล้ว โดนชุดนี้ก็หล่น
นี่
อัปเปอร์คัตโอ้โหเต็มๆดูครับ
คือไฟดับตั้งแต่โดนอัปเปอร์คัตแล้วล่ะครับ
แล้วนี่ชุดนี้
นี่ครับผ้าลอยละลิ้วมาเลยครับ
พี่เลี้ยงโยนผ้ามาแล้ว
เป็นจังหวะเดียวที่กรรมการธนวัฒน์วงศาสารยุติเกมทันทีครับ เป็นจังหวะพอดีกันแล้วครับนี่ครับ
นี่ครับจะเห็นผ้าโยน
Champion Rockman chainoi worawut ยินดีด้วยนะครับผมกับ แชมป์ Rockman ชายน้อย วรวุฒินะครับผมสำหรับการคาดเข็มขัดครับ ต้องขอขอบคุณ supervisor ครับคุณโอมปัจจักรพัฒน์นะครับ และคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับโปรโมเตอร์